สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ มื้อนี้อาอ้อยสิเฮ็ดลาบหมูสู่กินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังต้มเครื่องในอยู่จ้ะ เครื่องในหมูนะคะ มีไส้ มีตับ แล้วก็มีหนังหมูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาต้มให้มันได้จักวางหนึ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ อาอ้อยสิมา อันนี้เฮาต้องตักมันออกเด้อพี่น้อง ได้จักวางหนึ่งแล้ว อาอ้อยสิมาเฮ็ดลาบหมูสู่พี่น้องกินนะจ๊ะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ คือลาบหมูนะคะพี่น้อง ผักมีสี่ใบ หลายตะนายค่ะพี่น้อง ต้มทิ้งไว้จักวางหนึ่ง อาอ้อยจะไปเก็บผักเกษตรอยู่ข้างฮั้ว โอ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย สิมากินกับลาบหมูค่ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวให้มันได้จักวางหนึ่งก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดลาบหมูกินนำกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์เป็นวันหยุดนะคะ มื้อนี้อาอ้อยสิเฮ็ดลาบหมูค่ะ เพราะว่าคุณยายบอกไว้แต่มื้อวานว่าเฮ็ดลาบหมูสู่กินนะว่าซั่น ต้มเครื่องในแล้วแล้ว บัดนี้ก็สิมาอันขั่วหมูบดค่ะพี่น้อง หมูบดอาอ้อยสิใส่น้ำนัวที่เฮาต้มเครื่องในอะพี่น้อง มันจะได้นุ่มนะคะ คุณยายสิกินได้นะคะ ถ้าเฮามาขั่วมันหลนๆ เหยาะน้ำนิดนึงนี่มันจะแข็งค่ะพี่น้อง อาอ้อยสิมักเฮ็ดแบบนี้ เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาน้ำนัวเนี่ยไปหยิ่นใส่กับน้ำต้มไว้ซดกินอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง อาอ้อยสิเฮ็ดจังซี่นะคะ หมูมันจะนุ่มค่ะพี่น้อง เนี่ยเฮ็ดลาบหมู สิบ่ขั่ว ถ้าขั่วนี่มันสิแข็งเป็นแข็งแงค่ะพี่น้อง เป็นแงแงนะ เนี่ย ใช้ไฟอ่อนๆ มาเพิ่มไฟนิดหน่อยให้มันเดือด เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมพร้อมในการเฮ็ดลาบหมูค่ะพี่น้อง ลาบหมูแบบบ้านๆ ทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดลาบหมูนำกันค่ะพี่น้อง มันสุกไปแล้วนะจ๊ะ มันจะนุ่ม เนี่ย เนื้อหมูมันสินุ่มนะ นุ่ม นุ่มแล้วมันน่ากินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดลาบหมูนำกันจ้า พี่น้อง บัดนี้เรามาเฮ็ดลาบหมูนำกันค่ะ เครื่องในอาอ้อยก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบหมูแบบลาวๆ บ้านเฮาค่ะพี่น้อง เริ่มเลยค่ะ กะละมังเหมือนเดิมนะคะ เครื่องใน หมูบดนะคะ หมูบดจะมีน้ำนัวค่ะพี่น้อง ยังฮ้อนๆ อยู่เลยค่ะ เสร็จแล้วอาอ้อยก็จะเอาเครื่องใส่นะคะ อันดับแรก ผงนัวพี่น้อง มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลายนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะพี่น้อง สิบ่ได้จามให้กันฟังอยู่บ่เนาะ บ่ใส่หลายค่ะ เพราะว่าคุณยายกินเผ็ดนำบ่ได้จ้ะ แต่ทีนี้ผู้ใดมักเผ็ดก็ค่อยเติมเอาค่ะพี่น้อง นี่คือเฮ็ดให้คุณยายกินนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง ใส่หมดเลย อาอ้อยจะได้จามได้ปะที่นี่ เรา จะได้จาม สิได้จามค่ะ น้ำปลาร้า ของชอบของครอบครัวนะคะ น้ำปลาร้านี่ของอาอ้อยนี่ต้มสุกนะคะ ซื้อมาเนี่ยอาอ้อยอย่ามาต้มมาปรุง น้ำปลาร้าหวดใส่เลย เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยมะนาวนะคะ บีบมะนาวใส่ค่ะพี่น้อง หอมหอมหอม มะนาวน้ำหลายหลาย วันเสาร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์ไปเก็บผักเกษตรอยู่ข้างฮั้วมาพี่น้อง เป็นหมากไหมยามนี้มันกำลังเป็นหมาก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาไว้ล้างมือจากเบิดเด้อจ้ะเด้อ เสร็จแล้วก็ใส่หอมค่ะพี่น้อง ใส่หอมเลย โอ้ อาอ้อยลืมหอมแดง เดี๋ยวค่อยหั่นใส่ทีหลังค่ะ คลุกให้เข้ากัน แค่นี้ก็น่ากินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอาอ้อยลืมหั่นหอมแดงพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาหอมแดงมา ราดหน้ามันอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้อง อุ้ย สีสัน น่ากินบ่ค่ะ อาอ้อยขอซิมกันเด้อค่ะ อนุญาต ขอใส่มือเนี่ย แซ่บ ปรุงรอบเดียวนี่คือจบเลยอาอ้อย เฮ็ดดูค่ะพี่น้อง เพราะว่า หน้าที่เฮ็ดกับข้าวนี่ก็มีแต่อาอ้อยค่ะเฮ็ด พี่น้อง ลาบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป ตักใส่จานทากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็ลาบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ใส่ถ้วยบ่เห็นค่ะ เดี๋ยวเทใส่จาน ลาบหมูตักไปคุณยายลูกหลานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาอ้อยก็สิมากินกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ บักพริกนี่ใส่ไว้ซื่อเลยค่ะพี่น้อง ใส่มันงามซื่อแต่ว่า บ่กล้ากินดอกมันเผ็ดโพด ข้าวเหนียว ติ๊บน้อยค่ะพี่น้อง ถ้าติ๊บใหญ่นี่มันสิกินหลายมันสิอ้วนค่ะพี่น้อง อันนี้ถ้วยต้มค่ะ บ่มีหม่องว่าง บ่มีหม่องว่าง เอาไว้แค่นี้ละ สดฮ้อนๆ ต้มค่ะพี่น้อง น้ำนัวมันน่ะ เอาไว้จะเอาน้ำนัวจากอันเฮาคนหมูเนี่ย แซ่บ มาพี่น้องมากินนำกัน ใส่เลยค่ะ ไปเด็ด ยอดผักกระถินพี่น้องมั้ง งามงามไปเก็บอยู่หัว ผักนะบ่อึด มะเขือเพิ่นเอาแช่เย็นไว้ ไปตลาดเช้า บ่อึดผักมีสี่ใบ แนวมักมันผักกระเฉดไปแล้ว หมากมันพี่น้อง มันสิมัน แซ่บ บักถั่วหวานหวาน ลองข้อไปน้อง แซ่บพี่น้อง ลาบหมู เดี๋ยวจังไง กินอีกจักมังเลยค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยจ้ะ กินคำใดคำใดก็แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่หนังหลายๆ